เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ไง ว้าวตักเป็นร้อยล้าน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 เลย ว้าว Oh my god Robux ไม่จำกัดเล่นอะไรก็ได้แล้วเนี่ยแล้วก็ buy ทุกอย่างได้แล้วอ้าว Oh my god ว้าว เนี่ย Oh my god อยู่ดีๆก็เปิดมาแล้วได้เลยนะเนี่ย ตั้งแต่1ทุ่ม43 นาที Oh my god ว้าว ว้าว Oh my god โอ้ว้า Oh my god โอ้โอ้ Oh my gosh เป็นล้านแต่มันยังเหลือเยอะอ้าอ้า Oh my gosh
คุณเป็นบ้าอย่างนี้เดี๋ยวปู่ไม่ให้เล่นนะ อ๋อ
โอ้ เฮ้ย ไม่ว่าน้องทำไม เนี่ย กูได้เนี่ยแต่เอ็มแต่มันยังมันไม่พอ Oh my god โอ้ Oh my gosh โอ้ yeah Oh my gosh จะเกิดได้จบเลยนะ
นี้
Oh my god ว้าว ว้าว Oh my god เอาเตาแบบ bowling mode กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว้าว โอ้ โอ้ ว้าวโอ้ได้รอน เนี่ยกดไลค์ด้วย ตอนนี้ไปตั้ง Robux มาเยอะแล้ว สำหรับที่ผมทำได้นะ เพราะว่าที่ผมโอยก้าเมื่อกี้คือผม อีจริงๆอีกส่วนนะคือ เอาใครทำได้ครับ เนี่ย กดแค่เนี้ยเอง ก็กด space กดเนี่ยตั้งชื่อว่าแบบไหนก็ได้เลยนะครับ เอาเยอะๆเลยนะครับ เนี่ยผมตั้งแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เนี่ยถ้าผม QIOG Oh my gosh นะครับ หมอ่ะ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 ดูดิ Oh my god กับเนี่ยนะคือก็ นี่นะก็เป็นอย่างแบบนี้ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีราตรีสวัสดิ์ขี้หอมมันเหม็นนะครับ
เฮ้ยเพื่อนไปพูดอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ซึ่งขอตัวลาไปก่อนเพื่อนผมพูดนะก็ซึ่งขอตัวลาไปก่อนแล้วก็แชร์กด sub กดดิเก็บเมื่อพลาดคลิปใหม่ๆขอให้แบบนี้ก็ทำไมก็บอกไปแล้วสวัสดีครับ
กดอะไรก็กดนะก็กดปิดก็ได้
บ๊ายบายครับ